นิวเคลียร์เผยความจริงไว้แบบนี้ในวันที่อุ้มไปเริ่มชีวิตครอบครัว ใครไม่เห็นแต่ฉันเห็น วันที่อุ้มเริ่มชีวิตครอบครัว นิวเคลียร์เผยความจริงไว้แบบนี้ ในวันที่อุ้มไปเริ่มชีวิตครอบครัว move on และเดินหน้าต่อสำหรับอุ้มลักขณา ที่ล่าสุดวันนี้ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศแยกทางกับบอลกฤษณะ หลังถูกจับตามองความสัมพันธ์กันมาสักพักใหญ่ ท่ามกลางครอบครัวเพื่อนพี่น้อง และคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างส่งกำลังใจให้สาวอุ้มกันล้นหลาม ล่าสุดน้องสาวสุดที่รักอย่างนิวเคลียร์หรรษา ได้เคลื่อนไหวถึงอุ้ม โดยโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว รายยาวมีใจความว่า เธอเก่งมากแล้ว ทำดีที่สุด ใครไม่เห็นฉันเห็น เธอเป็นแม่ที่ดีของดิดดิด และเป็นภรรยาที่โคตรในวันที่เธอไปเริ่มต้นชีวิตครอบครัวที่เชียงใหม่ โดยไม่มีพวกเราหรือเพื่อนสักคน แต่เธอก็เลือกที่จะไป เพราะคนที่เธอรักที่สุดอยู่ที่นั่น ฉันเคารพในการตัดสินใจของเธอ และภูมิใจในความรักที่ยิ่งใหญ่ของเธอเสมอ จนวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันทำให้จิตใจของเธอแตกสลาย แต่เธอก็สู้ขึ้นอีกครั้ง ด้วยความแข็งแรงและเดินหน้าต่อ ฉันภูมิใจในตัวเธอมากนะ ฉันรู้ว่ามันยาก ยากมากๆในการตัดสินใจ และมันเจ็บปวดมากเช่นกัน แต่เธอจำเอาไว้นะ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี อาจจะไม่ใช่วันนี้ แต่ในที่สุด และฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอ เหมือนที่เคยบอกทุกครั้ง เป็นน้องที่แสนดุ อีน้องที่เหมือนพี่มากกว่า น้องที่จะพาเธอลุยซ่าไปด้วยกัน ฉันรักเธอนะ แม้จะดิบๆหน่อย